ระวังระวังอีตื่นระวังอีตื่นเต้นกลางกลางของมัน
อ่ะ พูดหน่อย
โอ้
เดี๋ยวจะลง YouTube
อืม
นั่นนั่น
ถ้าไปก่อนมัน
อย่าไป
เขาเว้าว่าเขาสิลงเราอย่างเงี้ย
ทายต้องตอนมันอ้าปากอะนะ
อ่าอ่า
แต่ว่ามันอาปากแต่มึงเห็นมันเห็นมันกวัดมันก็
โอ้โห สูงมากเลยครับ อืม
เก็ดหางมันน่าดีก็ดีไป
ให้มันเลื่อยออกดีๆคือให้มันนั่นเขามาจับแล้วเขาเก็บให้มันเลื่อยก่อนแล้วค่อยถ่ายเอานะดูซัว
ไอ้บัวตรงนั้นมันก็เสือกหัดอีกแล้วนะตรงคลองมันนะ
อืมก็ปล่อยเขามาของเขามันสองคนเขาคนหนึ่งเขากดหัวไว้ดึงหัวไว้
เขาบกดก็ได้ตัวอันนี้นะผู้เขาเคยเลี้ยงเคยนั้นมันก็ต้องขึ้นมา
เอาเดี๋ยวเขานั่น อืม
นำตนโตเขาก็ยังบ่ยานเนาะเห็นบ่เขาเอาคองคอไว้น่ะ
อืม อันนั้นพวก อันนั้นเขา
เขาเลี้ยงน่ะ
บักหอยสลีแสดงว่าอยู่ห่วยนี่ก็มีนี่
มีเบิด
นั่นเห็นบ่
หอยสุรีมันกินหอยนั่นละนำน่ะ
กูสั่งกู
มันจ่องมึงเลยนะโอ้มันจ่องมึงเลยนะมึงมันแลนมาหามเด้อจ่องมึงคนโดดใส่ซุปกูเลยนั่นน่ะกูย่านนั่นเลย
วันนี้วันที่ วันนี้วันที่สี่ก็ตัวที่สี่นะครับ โอ้โห